ปลาหนึกปลาหนึก สวัสดีค่ะปลาหนึกปลาหนึก วันนี้เราจะมากินกุ้งนะคะ กุ้งนะคะราคาน่าจะ1,000 กว่าบาทนะคะมา
มา
5 บาท
ย่างเห็นไหม
ตัวละ
5 บาท
ตัวละ5 บาทเลย
ตัวน้อย5 บาทตัวใหญ่30
เอาไว้เอาไว้
ตัวใหญ่ตัวละ5
ไล่สดไล่เซ็ต
ตัวละ10ตัวละ10ตัวละ10 บาท
เพราะว่าตัวละ20ล่ะ
เออ20เนี่ย
20ค่าตัวเฮ้ยค่าตัวน้อยๆก็ต้อง5 บาท
ใช่
แต่ค่าตัวใหญ่ก็ต้อง20
ทำไปเนี่ย พอเจ้ามาสามพอกี่
มุกยักษ์
ปลาหมึกนะคะ กินไหม กินไปตอนนี้ไหมเดี๋ยวว่าต้องรอน้ำจิ้มก่อน มีคนกินไปหมดแล้วอ่ะ หาสิ เราได้กินปลาหมึกปูม้าแล้วก็กุ้งนะคะด้วยกระบอกน้อยนะคะ กุ้งสนุก โอ้แหวนกันนั่น ใช่ตัวโคตรใหญ่ดูดิ เซลฟี่ดีกว่า แชะ วันนี้นะคะผมจะพาทุกคน ไปดูน้ำจิ้มกันนะครับแม่กำลังทำน้ำจิ้มกินอยู่นะครับโอเคค่ะแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
หนัง
ไลฟ์สด
ไล่สดอีหยัง
ไลฟ์สดนี่ไง
ไล่สดข้างในหมู โอ้
ไล่สดตามหมักพริกไหม
มันไล่สดเหรออัดวิดีโอสิ
นั่นแหละ แค่บอกว่ามันไลฟ์สด
ใหญ่สุดแล้วล่ะ
อืม
ใหญ่สุดละ ก็ผมจะขุดหาอะไรประมาณ30 ล้านปีแล้วก็ถึง
30 ล้านปี กุ้งดึกดำมันเป็นบ่
ต้นนี้
ความเร็วห้ามได้กินนะมึงอ่ะ
มันมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
มึงอยู่ไม่ได้กินยอดเหรอ
เวนมึงสั่นอยู่นะ มึงมีชีวิตอยู่นะกูรู้ มึงสั่นอยู่นะ
จะได้สว่าสิได้ลูกไผ่หลานไผ่แล้วบ่ได้เรียนบ่ได้ค่าโรงเรียนติ
เย่มา
พูดลูกซ้ายน่ะ
โอ้
อ๋อ
มันไม่ใช่วีสู มันสั่นนั่นนะ นั่นนะ
ธรรมดาแหละเนาะ
โหเห็นบ่
เห็นบ่เห็นตากระเบือว่า
จริง
ยานะ
นี่ดอกโอ้ย
นี่
โอ้ยหนูก็ไม่เจ็บ
นัดนี้บ่ล่ะ
หาแหละเฮ้ยมันมี
เจ็บ
เฮ้ยตัวนี้ง่าย
ชีวิต
ไผ่ต้องให้มันมาเลี้ยงแม่ว่ามันให้แม่เลี้ยงมันเข้าใจบ่
สุดละ ว่าผมอยู่คุณมาได้เลยประมาณ
เจ็บตำปาก
1 นาที
หนูนะ
ต้องมาเลี้ยงแม่ต้องขอตกลงกัน
มันมีอยู่ข้างในแบบ
มัน
เดี๋ยวเรามากินกุ้งถึงตัวกัน ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหม
เนี่ยย่างเราได้ล่ะ
จากนั้นก็ต้องกินเลยนะ
ตัวนี้ครับมีไข่ด้วย
นี่มันสุกแล้วเดี๋ยว
ใช่แล้ว
ไข่ตรงนี้ไข่ของ
ใช่ใช่แล้วมากินตัวที่มันย่างแล้วดีกว่านะคะทุกคน
มันหอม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 
มันมันก็จะมากินเนาะ
รักแล้วที่แรกก็ว่าหูอีเมีย
เราก็จะรอน้ำจิ้มนะคะ พอรอน้ำจิ้มเสร็จแล้วเราก็กินเลยนะคะต่อหน้าทุกคนเลยนะคะผม
โอ้ตอนนี้ครับ
คือกินตอนนี้ก็ได้นะ แต่ว่า
เฮ้ยตัวนี้สุดว่ะ
รอขอ รอถึงตัวก่อนนะ พาไอ้บากินหนึ่งตัวเดี๋ยวปะ
กินเลย
ไปเลี้ยงมันนะไม่อยากปล่อย
โอเค ชิงช้าสวรรค์ของเรา
อยากปล่อยกินถึงอยากปล่อยแล้วก็ปล่อย
คือมันกุ้งมันเยอะมากเลยทุกคนเราไม่เอาชิมดีกว่านะคะ เดี๋ยวแล้วนะจ๊ะ ไอ้พอเราทำเสร็จแล้วเราก็มาชิมเนื้อกุ้งกันดีกว่า
ตอนนี้นะครับมีกุ้งมาประมาณ30 ล้านตัว
ตอนนี้กุ้งไม่เสร็จ ก็กุ้งไม่สุกแล้วนะ ก็กินหมดไป
อร่อยมาก
ช้อนหนึ่งกันเลยทีเดียวช้อนหนึ่ง
ยำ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 มาชิมกันเลยครับผมนะเฮ้เฮ้เฮ้
ได้ไปช้อนที่บ่สุกไป
นุ่ม
ไอ้เหี้ย
นุ่มมาก
เออ ที่มันไม่เลือกด้วยบอกเป็นที่ถูก
ห้ามพุ่งกันพลังแสงอาทิตย์ โอ้ยตาข่อย
หิว
ต้องกินอย่างหัวนะยังหายังลูกพี่
กำลังหากุ้งขึ้นมา
เด็กคนนี้
เอากุ้งขึ้นมาจากคนตาย กุ้งตัวนี้มัน
อือหือ
ถามลงไปหมด จากนั้นผมก็ขุดไปเห็น ปลาซิว เอาตัวนี้ไปย่างเลยนะ หัวบอก
เบิ่ง
นี่นะ
โฟกัสศีรษะ
คำเดียว
สวัสดี เลือกเอาไปแล้ว
ต่อไปก็เป็นกลับบ้านเย้ โอเคขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โอเค บ๊ายบาย